สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเย็น เจอกันในเวลา 19:54 น. 19:54 น.ครับ วันนี้วันที่ 5 วันจันทร์ วันที่ 5 วันจันทร์ ลงคลิปก่อนนอนนะครับนะทุกคน ลงคลิปวิดีโอก่อนนอน ใครที่ว่าง ใครที่ยังไม่ได้ลงคลิปก็รีบลงเลยนะ ลงก่อนนอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณนอนแล้ว คุณไม่อยากจะลงคลิป ไม่อยากจะเล่นมือถือใช่ไหม ผมคนหนึ่งผมเป็นคนนอนเช้า นอนเช้าตื่นสายนะครับ ทุกวันนี้ก็ปัจจุบันก็นอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็หลับแล้วอย่างเงี้ย พอตื่นมา ตื่นก็ตื่นเช้าเกินนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4 แล้วก็ลุกขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็มาเล่นมือถือสักพักหนึ่งแล้วค่อยนอนต่อ อีกรอบหนึ่งก็โน้นอะไรนะฮะ 7 โมงครึ่งแหละค่อยตื่น ใครเป็นแบบผมบ้าง นอนดึกตื่นสาย ตื่นเช้าเกิน ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอนะ พักผ่อนให้เพียงพอ ลงคลิปทุกวันสม่ำเสมอ วันละสองคลิปสามคลิปก็ได้ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสองคลิปน่าจะได้ครับ คือว่าคลิปเก่าก็ผมมี ผมเอาลงคลิปเก่าก็ได้ มันน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ คลิปเก่าตอนที่ผมไปบนดอย ตอนเราไปทำงานอาบน้ำก็ดีอย่างเงี้ย มันลงไปเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่ามันไหนๆก็มันเป็นรูปวิดีโอของเรา เป็นคลิปวิดีโอของเรานะฮะ มันไม่ใช่ของใครเนาะ เราทำก็เราถ่ายวิดีโอของเรา เราก็ถ่ายไว้ ถ้ายังไม่ว่างลงก็ได้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เอามาลงทีหลังได้ครับ คลิปวิดีโอตั้งแต่ปีที่แล้วก็มี เอาลงได้ อันนี้คลิปวิดีโอนี่ผมพูดถึงลงวิดีโอคลิปเก่าและคลิปใหม่ คลิปเก่าและคลิปใหม่นะฮะ คนเก่าและคนใหม่ เอาลงได้ครับ ถ้ามันเป็นของเรา ถ้ามันเป็นคลิปวิดีโอของเราเอาลงได้เลย ไม่เป็นไร คือที่ผมสร้างช่องมาเนี่ยมัน ผมไม่ได้เกี่ยวกับเด็กนะครับนะ คือผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก วิดีโอนี้ผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก เป็นคนใหญ่ล้วนๆนะครับนะ เป็นคนใหญ่ล้วนๆครับ คือว่าถ้ามันมีลูกอ่อน ถ้ามันมีเด็กวิ่งไปวิ่งมาก็ผมอาจจะไม่ถ่ายตอนนั้น ผมจะแอบถ่าย แอบ แบบ ตั้งกล้องวิดีโอที่มันไม่มีเด็กนะฮะ ที่มันไม่มีเด็กผมก็ หาเฉพาะเวลาตรงนั้น ค่อยๆเอามาลง อัปโหลดคลิปวิดีโอค่อยเอามาลงนะครับนะ เพราะว่า เราไปตั้งกล้องที่คนหลายใช่ไหม คนหลายมันจะมี เด็กวิ่งไปวิ่งมาอยู่ นะฮะ มัน เพราะว่าเราไม่ได้ช่างมาเพื่อเด็กไง ก็อยากจะให้ทุกคน คิดดูตรงนี้บ้างนะครับ ก่อนจะลงวิดีโอนะ นี่ครับ